สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้ผมได้ไอ้เห็ดไอ้ชิเมจิมาฝากครับผม เห็ดหยังนะ เห็ดชิเมจิขาวว่าซั่นพี่น้อง คำแรกแหกหมานครับพี่น้อง ซด ซดเบิ่งก่อน พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงเห็ดนำกันครับผม เต็มถาดอ้ายะ โอ้ย พี่น้อง ซดฮ้อน ซดฮ้อนส่วงเลย เหงื่อแตกกระพองบัดนี้ สวัสดีครับกันพี่น้องเด้อ จังคักบ่ โอ้ย